สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องนะคะ ที่รถบ้านคุณชวลิตนะคะ วันนี้น้องจะทำการส่งมอบรถนะคะ Honda Accord ให้กับคุณแซมนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แซมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แซมรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ยังไงคะ
ดูจากยูทูบฮะยูทูบ
YouTube
กระบี่มือหนึ่ง
อ๋อ รู้จักจาก YouTube ดูกระบี่มือหนึ่งมาใช่ไหมคะช่องชวลิตชวลิตคาใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับครับ
แล้วพี่แซมสนใจในรถ Honda Accord คันนี้
ครับ
พี่แซม search หรือว่ายังไงคะพี่แซม search หาจากไหนคะ
ก็ search จากในรายการกระบี่มือหนึ่ง
อ๋อ search จากรายการเลยใช่ไหมคะในกระบี่มือหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ในช่องใช่ไหมคะ แล้วก็มาเจอคันนี้เหรอคะพี่แซมจ้ะแล้วพอเข้ามาดูแล้วพี่แซมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม ถูกใจมากครับ <chuckles> ดีมากเลยครับ <chuckles>
ค่ะ สภาพรถเป็นยังไงบ้างคะพี่แซม ดีนะคะแล้วพี่แซมเข้ามาเรารู้สึกยังไงบ้างคะในโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตเราเนี่ยค่ะ
รถเยอะมาก <chuckles> ครับ
ขอพี่แซมเชิญชวนแฟนเพจหน่อยค่ะพี่แซมเข้ามาใช้รถบ้านคุณชวลิตนะคะ
อ๋อครับถ้าใครสนใจก็ เชิญมาคุณเต้นชวลิตนะครับบริการดีมาก
ค่ะ
<chuckles> ครับ
ก็ในโอกาสนี้นะคะน้องนะคะ ในนามของรถบ้านคุณชวลิตนะคะ ขออำนวยอวยพรให้พี่แซมนะคะนำรถคันนี้ไปใช้นะคะขอให้มีความสุขนะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ร่ำรวยเงินทองขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะ
ครับ
ในโอกาสนี้น้องต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ